กระบี่ครับอาจารย์ อาจารย์ช่วยแนะนำนักเรียนที่ไปเรียนต่างประเทศ ว่าเรียนคณะไหนถึงจะดีอาจารย์ครับ
เหรอผมผมไม่ใช่ไม่ได้ผ่านมาทุกคณะ
ฮะ
นะไอ้ที่ผมเรียนคือผมเรียนกุลิยะฮะดีษ คือคนที่เรียนศาสนาเนี่ยมันมีหลายคณะมันดีหมดแหละแต่จริงๆแล้วนะกุรอานหะดีษนะก็คือภาพรวมเรียนกุรอานและหะดีษแต่ปัจจุบันเนี่ยศาสตร์ที่มันจะเจาะลึกลงไปเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยชอบแบบไหนจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ว่าจะชอบอะไรเป็นพิเศษหรอกแต่ให้ดูว่าอย่างเช่นคนที่เรียนสายอุซูลุดดีน <coughs> ก็จะเก่งในเรื่องของอะกีดะห์นะเก่งเรื่องของอุซูลุลฟิกอะไรประเภทนี้ก็จะไปทางด้านนี้นะคนที่เรียนชะรีอะห์ก็จะรู้เรื่องเกี่ยวกับนิติศาสตร์อิสลามแต่ นิติศาสตร์อิสลามมันก็จะรู้ เรื่องหลักการศาสนาทั้งหมดแหละแต่ไม่พิถีพิถันในเรื่องของหะดีษเกหะดีษปลอมหลักฐานถูกต้องหรือเปล่าใช่ไหมคนที่เรียนกุลิยะห์ดะวะห์ก็เรียนรู้เรื่องการศาสนาทั่วๆไปบอกทำงานศาสนาจะทำยังไงบ้างมันก็อยู่ที่เนื้อหาสาระของวิชา
ฮะ ครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ภายใต้กุรอานและหะดีษทั้งนั้นแหละว่าเราเนี่ยเอากุรอานมาแล้วเราจะมีฮิกมะห์ในการเรียนรู้ปฏิบัติกับมันยังไงหะดีษก็เหมือนกันแต่สิ่งที่ผมเรียนหะดีษเนี่ยที่มันเจาะลึกลงไปคือมันทำให้เรารักหะดีษนบีมากขึ้น คือไม่ได้หมายความว่าเอ่อเราเรียนหะดีษเนี่ยไม่มีฟิกเปล่านะคือคนที่บอกว่าไอ้คนที่เรียนกุลิยะห์หะดีษแล้วไม่มีฟิกเนี่ยคือคนโง่ คนที่เขาไม่รู้เรื่องศาสนา เพราะว่าคำว่ากุลิยะห์หะดีษเนี่ยไม่ได้หมายความไม่มีตัฟซีรมีฟิกมีไหมมีมีหะดีษไหมมีเตาฮีดไหมมีเหมือนกันแต่ลักษณะของกุลิยะห์หะดีษเนี่ยเขาจะเจาะลึกในเรื่องของวิชาหะดีษด้วย นะเจาะลึกหะดีษก็คือหะดีษที่เรียนเนี่ยมีระดับแบบไหนมีใครรายงานบ้างเป็นยังไงบ้างหะดีษประเภทนี้เป็นยังไงคือจะคือจะมีความเชี่ยวชาญในด้านของหะดีษ ส่วนใหญ่
ฮะ
อ่าก็แล้วแต่ว่าเราจะทำยังไงก็คือเราสามารถเรียนแบบไหนได้เรียนเถอะคุณจะเรียนคณะใดก็ได้ขอให้เรียนแล้วก็นำเอาหลักการที่ถูกต้องนำมาใช้ถ้าคุณจะเรียนในศาสตร์ในชะรีอะห์ ววิธีการที่เรียนคือทุกเรื่องมีหลักฐานกำกับหลักฐานกำกับหลักฐานที่คุณเอามาน่ะคุณต้องไปดูว่าหลักฐานนี้มีที่มาถูกต้องหรือเปล่าไม่ใช่พอเขาบอกว่าเนี่ยมีหลักฐานทุกอย่างมีหลักฐานแต่หลักฐานเนี่ยเป็นดออีฟหลักฐานนี้มันเป็น ไม่ถูกต้องเมาดัวเราก็เอามาใช้ไม่ได้เพราะหะดีษเนี่ยบางทีเขาเรียกว่าคนส่วนใหญ่พูดเราก็พูดเหมือนอย่างลองดูดิหะดีษที่บอกว่า
ครับ
คำพูดที่บอกว่าอันนะฎอฟะตุมินัลอีมาน ไม่มีใครรู้นะ คนส่วนใหญ่ยังท่องอันนะฎอฟะตุมินัลอีมานอันนะฎอฟะตุมินัลอีมานอันนี้ไม่ใช่หะดีษ อ่ะลองดูสิอันนะฎอฟะมินัลอีมานความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาอันนี้ไม่ใช่หะดีษ อ้าวแล้วใครรู้ล่ะก็เพราะอันนี้มันเป็นมัชฮูดอะลัลอันซินะหมายถึงว่าคนส่วนใหญ่มักจะพูดเขาแปลว่าลิ้นมักจะพูดกันแบบนี้เป็นคำพูดที่พูดที่รู้จักอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วหะดีษก็คืออันนะฎอฟะตุชัตรุลอีมานความสะอาดคือครึ่งหนึ่งของการศรัทธาอ่าอย่างเนี้ยได้
ครับอาจารย์ครับถ้าถ้าถ้าจะพูดถึงว่า
ครับ
ถ้าอาจารย์จะบอกว่าแล้วถ้าจะเรียนแล้วนำมาเผยแพร่ นะว่าเราไปเรียนเนี่ยเราต้องการนำมาเป็น ผู้ที่เผยแพร่ศาสนาเนี่ยเรียนคณะไหนจะจะบอกมาจะจะแนะนำว่าอันไหนดีกว่าอันไหนอาจารย์
ไม่ไม่ไม่มีอันไหนดีกว่ากันคือทั้งหมดเนี่ยนะมันจะมีจุดด้อยจุดเด่น
ครับอืม
มากกว่า
ฮะ
คือถ้าเราเรียนแล้วเนี่ยจุดเด่นของเราเราต้องเอามาใช้
ฮะ
อย่างผมเรียนหะดีษเนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของ ของหะดีษมันก็จะมีจุดด้อยในเรื่องอื่นๆใช่ปะแต่ว่าผมว่าเวลาคนที่เรียนรู้เนี่ยถ้ามันมีวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องของอะกีดะห์ มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยเรียนอะกีดะห์ลึกซึ้งแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนเราเรียนวิชาฟิกเราเราเราลึกซึ้งกับกับเอ่อ เขาเรียกว่าทัศนะต่างๆของนักของนักวิชาการมัซฮับขนาดไหน
ครับ
คือถ้าเราถ้าเราเข้าลึกถึงมันน่ะผมว่ามันคือความครบถ้วนสมบูรณ์นั่นแหละ
ฮะ
คุณเรียนชะรีอะห์คุณเรียนอุซูลุดดีนคุณเรียนอุซูลดะวะห์แต่คุณเข้าถึงศาสตร์ของมันให้ได้อะ เข้าถึงศาสตร์ของมันคือหมายถึงว่าคุณเรียนแล้วไปเจอหะดีษบทหนึ่งอ่านหะดีษคุณก็ต้องรู้จักหะดีษลึกซึ้งลงไปเท่าที่คุณสามารถจะทำได้
ครับผมครับขอบคุณครับ
อืม